ถ้าบัวสัมภาษณ์ไปกูจะบ้า เก่งมาก
อ่ะเงียบจริง
มาแล้วนะ
อ่ะบัวจ๋าวันนี้มาร่วมงานชิเชโดเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ได้มาร่วมงานมาเรียนรู้แนวคิดใหม่ๆเกี่ยวกับนาฬิกาชีวิตของเส้นผมนะคะ ก็ชิเซโร่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เป็น Sublimic Time Tips นะคะ ก็ เป็นคนที่ได้ลองแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่โบชอบเลยคือกลิ่นหอมมาก แล้วก็พอเวลาได้ใช้เรารู้สึกว่าผมมันดูแบบสุขภาพดีขึ้นเลย แล้วก็ผมแบบดูนุ่มละมุนขึ้น เหมือนยกสปามาเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าอยากกลับบ้านมาแล้วก็แบบมาสระผมทุกวันค่ะ
เรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์คือมันเหมือนตอบโจทย์เราในการใช้ชีวิตเราด้วย
ค่ะ ใช่ เพราะว่าช่วงเนี้ยโบรู้สึกว่าแทบจะหลายๆคนหันมาใส่ใจรักสุขภาพมากขึ้น คือบัวเพิ่งจะเข้าใจเรื่องของการแบบ biohacking ว่าเราปกติบัวจะออกกำลังกายอย่างเดียวไม่ค่อยได้สนใจอะไรอย่างอื่น ก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วการดูแลสุขภาพอ่ะมัน มีมากกว่าการออกกำลังกาย คือมันต้องหันมาดูแลร่างกายของเราด้วย คือแบบไม่ใช่แค่ภายนอก แต่คือต้องดูแลใจดูแลแบบภาพรวมองค์รวมทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องใส่ใจสุขภาพของเรามากขึ้น เพราะแบบด้วยอายุที่มากขึ้นเนาะเราก็ต้องแบบอยากดูแลตัวเองให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเราเองเรามีเทคนิคในการดูแลเส้นผมยังไงบ้างเพราะว่าอย่างบางคนก็จะกังวลในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นผมขาดหลุดร่วงหรืออะไรเงี้ยพออายุเริ่มมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆตอนแรกเนี่ยโบเพิ่งจะเข้าใจนะ เพราะว่าโบเชื่อว่าหลายๆคนคงจะแบบสนใจในการแค่แบบทาครีมบำรุงหน้าทากันแดดที่หน้าที่ตัวอย่างเดียว แต่แบบจริงๆแล้วเส้นผมของเรามันก็ดูแลตรงส่วนนั้นได้ แล้วเราก็ลืมตรงส่วนนั้นไป คือสำหรับโบโบก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนตอนที่โบออกกองอ่ะจะไม่ใช้ ครีมนวดไม่ใช้ทรีทเมนต์อะไรเลย คือสระผมออกอย่างเดียว เพราะว่าช่างแต่งหน้าชอบบอกว่าแบบไม่อยากให้ผมสุขภาพดี เดี๋ยวผมสุขภาพดีเกินไปทำผมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเราอยากใส่ใจเรื่องสุขภาพของแบบของผมเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าด้วยอายุที่มากขึ้น ผมมันไม่ค่อยขึ้นใหม่แล้วเนาะ <laughs> หลังจากนี้มันจะค่อยๆร่วงอย่างเดียวแล้ว เราก็ต้องแบบให้ความสำคัญกับตรงนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อยากให้ฝากหน่อยเนาะผลิตภัณฑ์ใหม่
ค่ะ ค่ะ ก็ ลองดูนะคะ อยากฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Shiseido นะคะ Sublimic Time Tips นะคะ ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ให้เราได้ฟื้นฟูทั้งร่างกาย แล้วก็เส้นผมของเราภายใน 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ก็ยังไงฝากด้วยค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างบัวหายไปไหนมา
ค่ะหายไปไหนมา <chuckles> ก็ช่วงนี้เป็นเหมือนอย่างที่บอกว่าเป็นช่วงได้พักดูแลใจตัวเองก็ทำงานด้วยแล้วก็มีแบบว่าไปเที่ยวรับงานรีวิวต่างๆแต่ว่าช่วงนี้ก็คือรอละครเปิดอยู่ค่ะใช่
หนูหายไปไหนมาลูก อืมหรือว่าที่ผ่านมาซีรีส์มันหนักเรื่องมันหนักๆงานก็เลยต้องเบรก
ก็ไม่เบรกนะบัวก็รับงานนะแต่ว่าคือด้วยเวลาในการเปิดคือบัวรับงานมาคือบัวรู้แล้วแหละว่ามีซีรีส์มาตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ว่ามันเลื่อนเปิดมาจนถึงเนี่ยปลายปีแล้วค่ะก็พยายามเตรียมตัวดูแลตัวเองอยู่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคพร้อมทำงานแล้ว <chuckles>
อืม
คือสาเหตุที่แบบตั้งใจหายเพื่อไปได้พักผ่อนร่างกายตัวเองด้วยไหมโบ
ไม่ได้ตั้งใจหายเราก็ยังอยู่แบบ ยังให้คนเห็นอยู่เรื่อยๆว่าเราทำอะไรบ้างแต่ว่าก็ คือเดี๋ยวเนี้ยคืออย่างที่รู้ว่าซีรีส์มันไม่ได้แบบว่าเปิดอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะแต่ว่าโบว่าโบโชคดีนะคือโบก็ยังมีงานเรื่อยๆโบไม่ได้รู้สึกว่าเครียดว่าแบบเฮ้ยเราไม่มีงานเลยเพราะว่าเราก็ยังมีงานเรื่อยๆแต่แค่แบบด้วยระยะเวลามันไม่ได้แบบว่าอุ๊ยปิดแล้วเหมือนเมื่อก่อนที่ปิดแล้วเปิดเลย2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีช่วงเวลาแบบกว่าจะได้เปิดอะไรอย่างเงี้ยนานขึ้น
แสดงว่าบัวไม่ได้รับผลกระทบอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่วงการบันเทิงมันซบเซา
เออ
ก็ ถามว่าจริงๆโบว่าทุกคนได้รับผลกระทบหมดแหละมันอาจจะไม่ได้แบบงานเยอะเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
โบก็รู้สึกว่าเออสำหรับโบโบก็ยังโชคดีที่เราก็ยังมีงานเรื่อยๆมีงานรีวิวมีงานต่างๆแล้วก็มีซีรีส์ที่ยังไม่ได้หายไปไหน
แต่แค่ยังไม่ได้
ใช่ค่ะ
on air เท่านั้นก็เลยยังไม่
อืม
ใช่
ได้เห็นทางหน้าจอสักเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
เพราะอย่างไรคนมองว่านอกจากงานวงการบันเทิงของคนอื่นอ่ะมันช่วงนี้ซบเซาแล้วเราเป็นนักแสดงอิสระด้วยมันเลยทำให้รู้สึกว่ากังวลมากขึ้นต่ออาชีพนี้ไหม
ค่ะ อืม กังวลมากขึ้นไหมบัวว่าคือถ้าเป็นเมื่อก่อนบัวอาจจะรู้สึกว่า เออเครียดและกดดันและอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเมื่อก่อนเราก็เหมือนหาเลี้ยงตัวเองด้วยแบบสิ่งนี้อาชีพนี้เนาะแต่คือด้วยปัจจุบันบัวก็รู้สึกว่า เอ่ม สำหรับบัว เราก็อาจจะเลือกมากขึ้นด้วยในการที่จะแบบมีเรื่องติดต่อมาเราก็อยากรับเรื่องที่แบบเรารู้สึกว่า เออเราอยากเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะแบบมีช่วงเวลาที่เราไม่ได้เลือกเล่นแบบทุกๆเรื่องเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือขอเลือกอยากได้บทที่มัน่ดูแปลกใหม่กับที่บัวเคยรับถูกไหม
ใช ก็ด้วยใช่ค่ะ
เรามี plan หรือตั้งใจรับกี่เรื่องอะครับต่อปีหรือว่า แล้วแต่บทที่มันเสนอมา
อืม จริงๆแล้วแต่บทเลยตอนเนี้ยคือใจไหวนะแต่ไม่รู้ว่าร่างไหวเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะเมื่อก่อนแบบถ้าทำงานแบบ7วันอย่างเงี้ยก็สู้นะแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องลองดู <chuckles> ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไหวหรือเปล่า
มีแฟนๆคิดถึงไหมครับเพราะว่าไม่ได้เห็นทางหน้าจอเราบ่อยๆแต่เห็นแบบพวกรีวิวอะไรอย่างเงี้ยมีเขาถามถึงเกี่ยวกับเรื่องงานไหม
ค่ะ ก็มีค่ะก็มีแฟนๆถามว่าแบบเมื่อไหร่ซีรีส์จะมาจะได้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
แล้วพอมันเจอเหตุการณ์อะไรแบบพวกอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยบ้านเมืองอะไรเงี้ยมันจะทำให้ซีรีส์ของบัวที่ถ่ายทำไปเสร็จแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเลื่อนออกไปอีกไหมหรือว่าแผนเดิม
อืมของบัวคิดว่าน่าจะยังเป็นแผนเดิมนะคะแต่ว่าของบัวก็คือบัวถ่ายเสร็จตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ว่ามันเป็นแบบ
ตามที่เขาวางไว้
ซีรีส์ที่เป็นล็อตของ
ที่ยาว
on ปีหน้าอยู่แล้ว ใช
ก็คิดว่าปีหน้าอาจจะได้เห็นผลงานทางหน้าจอ
่ ได้ค่ะ
แต่ก็ยืนยัน
อย่างนี้มันเลยทำให้บัวต้อง มีอาชีพที่สองสำหรับนักแสดงแต่นอกจากรีวิวต้องไปทำอย่างอื่นไหมหรือว่าต้อง
อืมก็คิดเหมือนกันนะคะเพราะด้วยคิดว่าแบบอาชีพนักแสดงก็ยังเป็นอาชีพที่บัวชอบแหละเราก็คงยังอยากทำไปเรื่อยๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้สม่ำเสมอเหมือนเมื่อก่อนเราก็อาจจะแบบได้เห็นหน้าเรื่อยๆแต่ว่าก็เลือกรับบ้างแต่คิดว่าก็ไม่ได้หายไปไหนแน่นอนแต่ก็ต้องคิดเรื่องการ มีอาชีพเสริมแหละเพราะว่าอย่างน้อยในอนาคตเราก็ต้องแบบ ต้องทำอะไรต่อ
อืม
ก็ มีคิดเหมือนกันค่ะเพื่อนๆก็คือให้กำลังใจช่วยแบบมาเขียนกระดานว่าแบบ
ให้กำลังใจด้วย เออ
วางตารางชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
จุดเด่นจุดด้อยเราอยากทำอะไรอะไรที่แบบบัวชอบแล้วจะทำได้นานหรืออะไรเงี้ยคือแบบเพื่อนก็ดีแบบสาย support ส่งแบบนั่นนู่นนี่มาให้ดูว่าแบบโอเคแบบเริ่มทำได้แล้วต้องทำอะไรเงี้ยแต่เราก็คือเป็นเอิงเอยไงแบบช้าแบบเออเดี๋ยวก็อ่ะเออกว่า
อ่า แล้วบัว กว่าจะ ตรัสรู้เขาทำกันหมดแล้วเหรอ
ใช่คนอื่นเขาก็ไปกันหมดแล้วเราก็เออ <coughs> ช้า
มันยากไหมบัวกว่าจะผลิตทำในสิ่งที่เราชอบแต่ว่า ดาราอื่นเขาก็ทำกันมันก็เหมือนมีคู่แข่งเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆถามว่ามันยากไหมก็ยากนะแต่บัวคิดว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันต้องเริ่มจากแบบ เราอยากทำไหมใจเราชอบหรือเปล่าแล้วเราจะทำมันต่อไปได้อีกนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยด้วยคือถ้าเราไม่ชอบอนาคตมันก็อาจจะแบบโอ๊ยปุ๊บปั๊บไม่อยากทำแล้วเหนื่อยแบบไม่สู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
สาย influ สายรีวิวมันใช่ในสิ่งที่เราชอบไหมณตอนที่เราทำอยู่
อืม ก็ชอบนะมันก็สนุกดีแต่รู้สึกว่าบัวเป็นคนพูดน้อยอะเราไม่ได้เป็นคนแบบพูดไปเรื่อยหรืออัดคลิปแล้วพูดได้เลยมันอาจจะต้องมีช่วงเวลาในการได้คิดทบทวนนิดนึง
เออ
คือถ้าใครเห็นแบบคลิปบัวต่างๆอะบัวจะไม่ค่อยแบบพูดเลยแต่จะเป็นแบบอัดคลิปมาแล้วก็ว่าพากย์เสียงเอาอะไรอย่างเงี้ยเออใช่เพราะแบบรู้สึกว่าเออมันมีเวลาได้คิดอะไม่งั้นแบบพูดไม่ได้
เอาเหรอ อ่ะแต่อย่างเพื่อนเราก็พูดไปเรื่อยได้นะโมอ่ะ
ก็เพื่อนพูดไปเรื่อยได้ไงเราเป็นพวกแบบผู้ฟังที่ดีเราก็จะชอบฟังเพื่อนพูดอะไรอย่างเงี้ยอืมพูดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออแต่อย่างเรื่องงานแสดงบัวพูดเหมือนแบบเหมือนจะอิ่มตัวในวงการปะ
ถามว่าอิ่มไหมก็ยังไม่อิ่มนะคะเพราะว่าถ้ามีบทที่เราอยากเล่นอยู่อ่ะก็ยังอยากแบบยังอยากเล่นอยู่นะ
ก็ยังรักอะไรในวงการนี้อยู่อยากทำอะไรในวงการนี้อยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่สาย influ เราก็ทิ้งไม่ได้เพราะมันเป็นสิ่งที่เรารีวิวมา
อืมมันก็เป็นสิ่งที่แบบ
เป็นงานเป็น job เสริม
ใช่เราก็ชอบแล้วเราก็ยังอยากทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเคไหมพี่ตีโอเคโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ตีอยู่นี่
<chuckles> ไปแล้ว
ขอเข้าใจ
จ๋า
อย่าแย่งกันนะ